สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เช้านี้วันอาทิตย์ค่ะ อากาศสดใสแจ่มใสเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ฝนจะมาอัปเดตนี่ค่ะ แหนมเห็ดที่แม่ฝนทำเมื่อวานนี้ค่ะ ที่ไลฟ์สดทำเมื่อวานนี้เนาะ ว่าเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันจะกินได้ไหม เดี๋ยวเรามาแกะชิมกันเลยค่ะ แต่แม่ฝนว่ามันน่าจะกินได้แล้วค่ะนี่ เพราะว่ากลิ่นมันหอมเลยค่ะ กลิ่น กลิ่น กลิ่นแหนมเนาะ กลิ่นแหนมมันออกเลยค่ะนี่ เดี๋ยวแกะชิมก่อนเลยนะ นี่ กินกับถุงเลยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวมาชิมก่อนนะ อืม น้ำลายไหล นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ มีทั้งเห็ดระโงก แล้วก็มีทั้งหนังหมูที่เราหั่นซอยใส่ไว้ค่ะ นี่ อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ เปรี้ยวพอดีเลยค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวเค็มรสชาติพอดีเลยค่ะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ เห็ด เห็ดเป็นชิ้นๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่ฝนจะเอาพริกแอมด้วย พริกแอมที่แม่ฝนใส่ลงไปในถุงไว้เนาะ นี่ แอมกับพริกด้วยค่ะ อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อืม น่ากินมากเลยจ้า เดี๋ยวแม่ฝนจะไปทำ แม่ฝนจะเอาน้ำแหนมเห็ดระโงกนี้ไปทำ เห็ดเล็กแหนมเห็ดระโงกทอดใส่ไข่ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย แม่ฝนจะใส่ไข่ลงไปสองฟองค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแหนมเห็ดใส่ลงไปกันเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องตีไข่ให้แตกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้องตีไข่ให้แตกก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ฝนจะมาแกะ แหนมเห็ดระโงกของเราใส่ลงไปเลยค่ะ แม่ฝนใส่แหนมเห็ดลงไปหนึ่งห่อค่ะ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นี่สีสันน่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวใช้ช้อนดีกว่าเนาะ นี่มีเม็ดพริกลอยด้วย นี่ค่ะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ แหนมไข่เจียวแหนมเห็ดระโงกค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปเจียวไปทอดกันเลยค่ะ ไปกันเลย เอาน้ำมันใส่กระทะลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนๆเดือดๆก่อนนะ แล้วเราจะใส่ไข่ ไข่ในแหนมเห็ดระโงกลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ไข่ของเราลงไปกันเลย ใส่ลงไปแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ หอมๆเลยจ้า เบาไฟนิดนึงนะ หอมๆเลยค่ะกลิ่นแหนมออกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ไข่เจียวแหนมเห็ดระโงก กลับกลับด้านให้มันสุกค่ะนี่ฝั่งนี้ให้มันสุกเนาะ นี่ค่ะน่ากินมากเลย แหนมเห็ดเราเอามาคั่วก็ได้นะคะทุกคนมาคั่วมาผัดค่ะถ้าใครคิดว่ามันไม่สุกเนาะ แต่คือแม่ฝนทำสุกแล้วค่ะเห็ดนะนะทั้งเห็ดทั้งหนังหมูค่ะ นี่รอให้อีกด้านนึงสุกก่อนนะคะ หอมๆกันเลยจ้า น่ากินมาก เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะไข่เจียวแหนมเห็ดระโงกค่ะ ราดบนข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะเดี๋ยวแม่ฝนไปกินข้าวก่อนนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าแม่ฝนจะพาไปทำเมนูอะไรนะคะเดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนค่ะไปกันเลยค่ะ หอมๆเลยจ้าสีสันน่ากินมากเลยค่ะเห็ดระโงกเป็นชิ้นๆเลยค่ะนี่ค่ะไปกินกันเลย